นี่ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ตรงนี้ดิ
ได้ยัง
ได้แล้วเนี่ย
เบ็ดงอเลย พ่อติดเบ็ดงอเลย
อ๋อถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถือนะ นี่ดูตรงเหยื่อพ่อนะพ่อตีเหยื่อไปตรงไหนน้องฟังก็ถ่ายตรงนั้นนะ
<coughs>
เนี่ยโอ้ยไม่ติดน้องฟาร์ม น้องฟาร์มเห็นไหมเมื่อกี้
เห็น
นั่นแหละ
เกือบติดแล้วพ่อ
อะไรนะอะไรนะ
พ่ออย่าพูดติ เดี๋ยวเสียงเขาก็ได้ยินตาม
เฮ้ยมันไล่มาเมื่อกี้เห็นไหม ปลาช่อนอยู่ตรงนี้นี่
เห็น
ไหนนะไหนนะ
พ่อไม่ไหวแล้วไปไหมไปเล่นกับเบล พ่อจะ
นี่ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ตรงนี้ดิ
ได้ยัง
ได้แล้วเนี่ย
เบ็ดงอเลย พ่อติดเบ็ดงอเลย
อ๋อถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ปลาอะไรพ่อ
ปลาช่อนน่ะสิ
ปลาช่อนยักษ์
เนี่ย ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
โอเค มาดูมาดู โอ้ มาถือมาถือมาถือมา มาดู ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ เยี่ยมเลย เนี่ย
ปลาหนีปลามันจะมาตอดน้องฟาร์ม ปลาช่อนเหรอ
ปลาช่อนครับ
ปลาช่อนจะไม่มีเงือก เอาใส่ถังอะไรอ่ะ
เดี๋ยวใส่ถุงไว้
พ่อฝากกดหยุดแล้วนะ
โอเคใส่แบบนี้ ครับผม สรุปเลย2ตัวครับใส่กำลังสวยครับนี่2ตัว คลิปนี้สั้นๆครับ นี่ครับเหยื่อเฮ้า ตอนนี้เป็นเหยื่อกบยางครับหลอมเอาเองครับสื่อยางมาหลอมเอาเอง มันกับเปื่อยไว้เนี่ยครับนี่ถือเดียวถึงยัง ทั้งแล้วครับ เดี๋ยวจังว่ากันใหม่ครับ ครับผมขันไผมาคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม เจอกันคลิปหน้าครับ อาจจะมีสาระแน่บ่มีแน่ ว่ากันไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ